เครื่องสีข้าวจิ๋วช้างน้อยนะครับ โรงงานสมบูรณ์ภัณฑ์จังหวัดกำแพงเพชรจัดจำหน่าย เดี๋ยวจะสอนแนะนำวิธีการใช้งานให้ลูกค้านะครับ ก่อนอื่นปลั๊กไฟใช้สายไฟเส้นใหญ่ขนาดนี้นะครับเพราะมอเตอร์มัน3แรง ถ้าหม้อ 5 แอมป์ ต่ออย่าเกิน 10 เมตรนะครับ หม้อ 15 แอมป์ต่ออย่าเกิน 20 เมตร พยายามต่อใกล้ๆคัทเอาท์ใหญ่ของบ้านนะครับ ขั้นแรกเสียบปลั๊กเสร็จ ไฟจะขึ้นนี่นะครับ200 200 กว่า 220 กว่า แล้วก็เปิดถ้าไฟต่ำกว่า 200 อย่าสีนะครับแสดงว่าไฟตก เดี๋ยวมอเตอร์จะไหม้ ขั้นแรกเราเปิดเบรกเกอร์ ให้ไฟเข้าเครื่อง แล้วก็มาที่สวิตช์สีข้าว ถ้าจะสีข้าว เราผลักแหลมๆตรงนี้ให้ไปทางสีข้าวนะครับ ถ้าจะบดลำ ผลักแหลมๆผลักเนี่ย ผลักตรงหัวแหลมๆเนี่ยให้มาทางสีข้าวนะครับ พอเครื่องเดินเสร็จ ก็เทข้าวเปลือกบนนี้เลย เทข้าวเปลือกบนกระจับข้างบน เทข้าวเปลือกบนนี้นะครับ เทให้เต็มกระบะเลย พอเทเสร็จก็เปิดลิ้น เปิดลิ้นตัวนี้ นะครับ เปิดลิ้นตัวนี้ขึ้นมา ให้นิ้วลอดได้อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ข้าวเปลือกก็จะลงมาข้างล่างมาร่อน พวกฟางพวก ขี้กรวดอะไรก็ออกมานี่ร่อนออกมานี่เลย มันจะไหลลงมานี่เอาถาดรองไว้นะครับ เข้านี่อันนี้ขี้ฟางขี้หินออก นี่ช่องเล็กนี้ก็เป็นขี้ฝุ่น ดอกหญ้าออก นะครับข้าวเปลือกที่สะอาดลงมาถาดข้างล่าง นะครับ เราก็รอให้ข้าวเปลือก เกือบเต็มถาดนี่ก่อนนะครับ พอข้าวเปลือกได้เกือบเต็มถาดปุ๊บเราเปิดตัวนี้เลย เปิดตัวนี้ เปิดลิ้นข้าวให้ข้าวไหลลง เนี่ยเปิดลิ้นข้าวตัวนี้ครับ เปิดลิ้นคลายน็อตตัวนี้ แล้วดึงออกมา ดึงออกมาแค่เส้นนะครับ มันมีเส้นอยู่ ครับมีเส้นอยู่นะครับดึงออกมาแค่เส้นนี้แล้วก็ล็อกไว้ ล็อกไว้นะครับ พอเปิดลิ้นข้าวข้าวก็ไหลออกมานี่เลย ออกมาข้างแรกจะเป็นข้าวเปลือกก่อนนะครับ เป็นข้าวเปลือกก่อน เราก็ปรับตัวสีข้าว ปรับมาที่เลข2เลย ทีละ2ขีด พอปรับมาที่เลข2แล้วก็รอดู10 วินาที ดูซิว่าจะหมดกากไหม ถ้าไม่หมดกากก็ปรับไปเลข4แล้วก็รออีก10 วินาที ดูซิหมดกากไหม ถ้าไม่หมดปรับอีกเลข6เลย มันจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ครับ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งถึงหมดกาก นะครับ นี้พอหมดกากแล้วเป็นข้าวสารแล้ว เราเอาถังแรก ที่สีที่รองข้าวเปลือก มีข้าวเปลือกปนออก เอาถังใหม่มาใส่แทน อันนี้ก็ได้ข้าวสารล้วนๆเลย นะครับ ที่มีข้าวเปลือกปนครั้งแรก เราก็มาเทสีใหม่ซะนะครับ แค่นี้ครับ เราก็จะได้ข้าวคัด ได้ข้าวรวม ได้ข้าวเปล่า ครับ นี่อันนี้ลำออกช่องนี้ ใส่ถุงผ้านิดกันฟุ้งเอาถังรองไว้นะครับพอเต็มถังก็เปลี่ยนถังพอเต็มถังก็เปลี่ยนถัง นะครับ นี้พอสีข้าวหมดแล้วไม่มีข้าวมาลงแล้วนะครับ สีข้าวหมดแล้วเอาถัง ข้าวสารออก เอาถังเปล่ามาใส่ เอาถังเปล่ามาใส่ ปิดลิ้นให้หมดเลย ปิดลิ้นให้หมด ปิดลิ้นข้าวให้หมดเลยนะครับอย่าเพิ่งดับเครื่องนะครับปิดลิ้นก่อน เอาตัวสีข้าวเนี่ยที่เราปรับไว้แค่นี้ เรามาไว้ที่ศูนย์ ไว้ที่ศูนย์ยังเก่า แล้วก็ดึงตัวนี้ทำความสะอาดหัวสีดึงแล้ว 4-5 รอบแล้วดึงค้างไว้ก็ได้แล้วเปิดเครื่องไว้อย่าเพิ่งดับนะครับ มันจะมีข้าวเปลือกไหลออกมาหน่อย มันจะกวาดข้างในออกมาให้หมดเลยให้สะอาด ถ้าเราไม่เปลี่ยนถังเดี๋ยวข้าวเปลือกเป็นข้าวสาร เสร็จแล้วก็ดับเครื่อง ดับเครื่องปิดเบรกเกอร์ เป็นอันเสร็จพิธี